สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกหก ครับผม ปู่ ห้าเจ็ดแปด โทรตามด่วนครับผมเนาะ ให้มาหาปู่ครับผมเพราะว่าเลขคุณตามันแหละครับผมเลขคุณตาเลขซองล่างครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ บอกผมมาว่า มาขอเลขบัญชีปู่ ห้าเจ็ดแปดให้แน่ครับผม มื้อนี้ครับจะมาขอเลขบัญชีปู่ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ ปัว
อืม
คุณตามาให้ไหมปัว เลขคุณตาแม่มาและบ่ มาลางบ่
อย่าอะไร
เลขซ่องยังปูนี่
เลขซ่อง ว่าง่ายคือผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ
มองกันละ
เลขซองครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ปู่ครับผม ปู่เลยโทษตามผมมาหาครับผมเนาะ
เอาล่างมาก่อนซ่องล่างมาก่อนเมื่อวานนี่
ซ่องล่างดิปู
ซ่องล่าง
ซ่องล่างครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีหูจักแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีกับว่า
ครับผมปูเอาครับผมเนาะ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะเลขซองล่างครับผมผมฝากตอน เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม ปูโทรไปหามือเสาครับผมให้ผมมาด่วนครับผม เลขซองล่างจาก ผู้ใหญ่ใจดีครับ เลขซองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้
ที่ที่ให้พหัสไปหันมันบ่ได้เข้าหลักสิบเด้อยกเลิกเด้อบอก เอฟ ซี ยกเลิก
ครับผมปู
บ่ได้เข้าหลักสิบบนเด้
ครับ
อย่ามมันไปล่าง
ครับผมปู
นี่
อ๋อ
ประกบคู่มา
แล้วปัว ปัว งวดที่แล้วเขาบ่เลขซองล่างเนี่ย
นี่แหละซองล่างคู่เดียว
แล้วปัว
นะ
งวดที่แล้วเข้าไหมเลขซองล่างเนี่ย
เลขซองล่างนั่นว่างันเพิ่นให้มานั่นบ่ได้เพิ่นบ่บอกซื่อๆเพิ่นได้ร้อยใบ
ร้อยใบ
วิ่งเออวิ่งเจ็ดกับสามล่าง
ครับผม
บาดนี้เพิ่นไปซื้อได้ร้อยใบ
ร้อยใบ
เออบาดนี้โยมผู้บอกมาให้ประสานงานกับปู่ได้ยี่สิบใบ
ปาด
บาดนี้เพิ่นถือหกวิ่งเออวิ่งหยังก็สามหน่วยบน
ครับผมปู
ได้หกล้านจักสิลงทุนเท่าไหร่ปู่ก็บ่ให้จักว่าปิ้งวิ่งปักหลักมาว่าได้หลายก็
ครับผม ครับผมปู
นั่นละเพิ่นได้ ได้ร้อยใบเจ็ดสามนั่น
เจ็ดสามร้อยใบ
เออร้อยใบ
ปาดครับผม
บาทนี้เพิ่นก็เลยว่าได้มาปูซอกล่าง วิ่งหากับหนึ่ง
ครับผมปู
ประกบคู่มามีคู่เดียว
ครับผม
คือว่าหันวิ่งเจ็ดกับสามไปน้ำกันลองซอง
ครับ
มานี่วิ่งหนึ่งกับห้า
ครับ
นี่
หนึ่งกับห้า
มีเท่านี้เพิ่นให้มา
เลขสองล่างครับผมเนาะเม็ดเดียวครับผมหนึ่งห้าหาหนึ่งครับผม
มีเท่านี้ มานี่สิบบน สิบบนมันมันท่าน ยังรอดใส่หน่วยบนแต่ว่าอยู่ในนี่ในล็อกนี่ว่าหันมันเข่าว่าเจ็ดสามวันพฤหัสเจ็ดสาม
นี่ปูเจ็ดสามปู
ออกวันเสาร์บ่บัด
วันเสาร์ครับ
นี่ได้เห็นบ่
หนึ่งห้าที่ปู
สิบห้า
ครับ
คันห้าหนึ่งพันว่ามีบัด
ครับ
เจ็ดสามมี สามเจ็ดเด้อบัด
สามเจ็ดมีครับปู
นี่สามเจ็ดก็มี
ครับผม
เจ็ดสามมีออกเจ็ดสามวันนี้เป็นไรมาก วิ่งล่างหนึ่งกับห้า
วิ่งล่างหนึ่งกับห้า
วิ่งซอกล่างเออประกบคู่มาหนึ่งกับห้า
วิ่งซ่องล่างครับผม หนึ่งกับห้า
ประกบคู่มามีเท่านี้ สิบห้าห้าสิบเอ็ด
เม็ดเดียวครับผม หนึ่งหาหาหนึ่งครับผมเนาะ
สิบบน
ครับผม เลขสองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะ ให้มาเม็ดเดียวครับผมหนึ่งหาหาหนึ่งครับผม
สี่ หกแปดล่อลักหน่วยเพิ่นนะ
เพิ่นถือเจ็ดสามครับผมเนาะครับผมปู
ล่อลักหน่วยเพิ่นนี่ได้ลักสิบบนสามตัวล่อเลขลักหน่วยมาใส่เลย
ครับผมปู
อ่ามีเท่านี้
ปู เพิ่นถือเจ็ดสามที่ปู
เพิ่นซื้อเจ็ดสาม
ร้อยใบเตี้ย
ร้อยใบลอตเตอรี่นะนะ
ปาดตั้งร้อยใบ
ร้อยใบมันก็เป็นเงินเท่าไรบ้านี่โยมอีกผู้หนึ่ง ที่คุยกันกับปูนั่นประสานงานให้ประสานงานกับเพิ่น
ครับผม
เพิ่นได้ยี่สิบใบ
ปาดยี่สิบใบ
เจ็ดสามตัวเดียว
ครับผมปู
งวดนี้นั่น นี่ มันมีเท่านี้
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเม็ดเดียวครับผมเนาะ
สิบห้าห้าสิบเอ็ดตัวเดียว
ครับผมปู
ว่าหันนี่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมิแต่บอกว่าเลขหลักหน่วยบนสามเด้อ
ครับผม
บ้านนี้เพิ่นเอาเลขวิ่งล่างมาเจ็ดกับสาม
ครับ
มันถัดไปน้ำกันเพิ่นก็เลยไปซื้อเจ็ดสามล่าง
ครับ
ได้ร้อยใบมานี่
ลอยใบครับผม
เลขปักหลักสามนั่นได้หกล้าน
ปาด
หน่วยบนสาม
หกล้าน หน่วยบนสาม
อืม บ้านนี้ ก่อนเลขออกมือหนึ่งเพิ่นจะให้มาเลขหลักหน่วยบนอันนี้หลักสิบบน
หลักสิบบน
ล้อเลขหลักหน่วยมาใส่ทางเดียวเลขสามคู่เท่านั้นหน่วยบน
หลักสิบบนสี่
หลักสิบบน
หกแปดครับผม
ที่ให้ไปของพหัสนะให้ไปนะคือยกเลิกแล้วเพราะว่าเลขเพิ่นมาตัวนี้
ครับผมปู ครับ
บ้านนี้เลขปูก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตัว เลขปูก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตัว เลขอันนี้มัน อัน หกห้าสองนี่
ครับผมปู
ได้เจ็ดได้หนึ่งอันนี้มันไปบนไปล่าง
ครับผม
มันไปเจ็ดทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
บ้านนี้ก็ แปดเจ็ดสามได้ศูนย์ได้ห้าอันนี้ก็ไปบนไปล่าง
แปดเจ็ดสาม ครับผม
แล้วเลขเพิ่นให้มานั่นวิ่งห้านู้นเด่นห้า อันนี้ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าว่ามีบน
ครับ
บ้านนี้เจ็ดบวกสามเป็นสิบว่ามีศูนย์
ครับ
เหลือห้าตัวเดียวที่ไปบนไปล่างนี่
ห้าตัวเดียวครับ
อาจจะไปล่างก็ได้เพราะว่าเลขเพิ่นมาวิ่งห้ากับหนึ่งล่างนี่ให้มาคู่เดียวนี่
ครับผมปู คู่เดียวเรียกติปู
อ่า
ครับ
เลขซอกล่างนะ
เลขสองล่างครับผมเนาะ
มันเอาซอกล่างมาก่อน
ครับผมปู
ซอกบนได้ก้อนออกมือมือหนึ่ง
ครับ
ก้อนออกมือหนึ่ง นี่
อันนี้หลักสิบบนที่ปูเนี่ย
สิบบนได้มาละสิบบน
หลักสิบบนได้มาแล้วครับผมสี่หกแปดครับ
ว่าหันสิบบนก็มีสี่หกเจ็ดแปด
ครับผมปู
ที่ให้ประหัตไปนั่นไม่เบิ้งอ่ะสี่หกเจ็ดแปดมันเข้าเจ็ดสาม
ครับ ครับผม
บัดนี้หลักสิบบนสี่หกแปด
สี่หกแปดครับ
ล่อเล่รับหน่วยมาใส่
ครับผมปู
ตัวเดียว
หลักหน่วยมาใส่ครับผมเนาะปูว่าครับผม ปู ขอเลขบัญชีเนี่ยปูคนขอขอมาหลายครับผม
เอฟซีอ่านเบิ่งของความของพหัสคอมเมนต์ขอเลขบัญชีปูแนวอันนั้น
ครับผมครับ ครับผมปู
ที่ถือเลขวิ่งนั่นล่ะก็เออ
ครับผม เลขสองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะ หากับหนึ่งครับผมจับคู่หนึ่งหาหาหนึ่งเม็ดเดียวครับผม อุทุแล้วครับเนาะอุทุแล้วครับผม เจ็ดกับสามครับผมจับคู่เจ็ดสามในลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยใบครับผมเนาะอีกเจ้าหนึ่งครับผมได้ลอตเตอรี่ยี่สิบใบครับผมเจ็ดสามครับ
วันที่หนึ่งเดือนสี่ปี หกหกนี่เราเลขซองได้มากแล้วร่องตัวเดียวนี่
ครับผมปู เลขซอง
ซองล่าง ถ้าจะวิ่งนะ
ครับ ห้ากับหนึ่งจะปู
หาหนึ่ง
ห้ากับหนึ่งครับ นี่ครับ ปู หลักสิบบนที่ปูเนี่ยสี่หก
สิบบนที่หกแปด
แปดครับผมหลักสิบบน
ล่อเลขรับหน่วยเพิ่นมา
ครับผมปู นี่ครับผมเนาะ เลขสองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีครับผม ส่งมาให้ปูครับผมเนาะ นี่ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีอ๋อนี่คือคือผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเพิ่นหรอกเอาผู้ใหญ่ใจดีกับพ่อ
<laughs> ครับผมปูเอาครับผมนี่ครับ เลขบัญชีปูครับผมเนาะนี่ครับผมเลขบัญชีปูครับ สี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสามครับธนาคารกรุงไทยครับผมเนาะพระจันทรครับผมตามนี้ครับ ฟอไปหาซื้อด้วยครับผมเด้อ หนึ่งหาหาหนึ่งครับผมเนาะรีบไปหาซื้อก่อนดังก่อนอั้นครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้เบิ่งเด้อเพิ่นคุยกันกับเพิ่น
ยับ ครับผมปู
หลักฐาน การคุยกันกับเพิ่นเพิ่นให้มาน่ะ
รีบไปหาซื้อก่อนดังก่อนอั้นครับผมเนาะเพราะว่าเลขตัวเดียวครับหาหนึ่งหนึ่งหาเด้อ อ๋อหลวงปู่ เลขล่าง ตา หนึ่ง กับห้ามาหนึ่งกับห้าค่ะ เปิดซองแล้ว ล่างดับศูนย์สองหกค่ะ
เลขดับเขาก็บอกมาดับล่างเห็นไหม
ครับผมปู ดับล่างศูนย์สองหกปู ดับล่างศูนย์สองหกครับผมเนาะ นี่ครับ เปิดซองล่างครับผม อืม
คุยกันการคุยกันหลักฐานการคุยกัน
ครับผมปู เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะรีบไปหาจับจองครับผมลอตเตอรี่ไปครับผม นี่ครับ ปูโทรไปหาให้มาหาด่วนครับผมเนาะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเม็ดเดียวเลขซองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมงวดที่แล้วลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบครับผมเนาะเจ็ดสามครับผมนี่ครับงวดนี้เม็ดเดียวครับ หลักสิบบนสี่หกแปดครับผมหลักสิบบน รอหลักหน่วยครับผมเนาะรอหลักหน่วยครับนี่ครับ แล้วปูครับผม หลักหน่วยได้ได้วันไหนครับผมปู่ ครับปู
นี่ ที่ให้มาล่างเพิ่นบ่คิดว่าสิเป็นบน
อ๋อ ไม่คิดว่าจะเป็น บนล่างเจ็ดสามเลขตัวเดียวกันเด้ง มันล็อกไง นี่ครับผมเนาะ แล้วปู
บ่ฮะ
หลักหน่วยบนมือใดปู
การเลขตัวเนี้ยมัน มันมีที่ไปที่มาคือกัน เพราะว่าเลขหลักสิบกับว่าท่านพิจักเทียเพราะว่า
ปูหูบดีครับผมเนาะ
ปูทะล่อเลขหลักหน่วยน้ำตามาใส่ซื่อๆได้
ครับผมปู
อันนี้มันเด่นบน หกศูนย์สองหกดับล่าง
ครับผม
เด่นสี่หกแปดดับเด่นบนล่อเลขหลักหน่วยมาใส่อย่างเดียวว่า
หลักหน่วยครับผม
อ่า
หลักหน่วยมาใส่ครับผมเนาะแล้วปูครับ หลักหน่วยได้วันไหนครับ
ก่อนหวยออกมือหนึ่งคือมหันมาลงหันละสิได้ประมาณเวลาทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ครับผมปู
ก่อนหวยออกวันที่
ก่อนหวยออกวันหนึ่งครับ
มันสิออกวันที่หนึ่งเมษายนเขาสิได้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดประมาณวันทุ่มหนึ่ง
อ๋อครับผมปู
น้ำมาสอบอาหารก็จะมาลง
ครับผมปูเอาครับผมตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขบัญชีปูก็ตามนี้ครับผมกระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้
จะเศร้า
เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะรีบไปจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผมเพราะว่าเม็ดเดียวครับหนึ่งหาหาหนึ่งครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม